เดินนางนอ ปากโกใจคิดถึงครับ ดวงใจเอ้ยทำไมนี่เลยคิดถึงเขาจังนั่งหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นผ้าปิดตาบอกว่าไม่ลืมมัน
ครับดูบรรยากาศนะฮะในการเก็บพริกในช่วงเย็นนะฮะของวันที่สิบสอง
ไม่นานก็พันลืมแค้นแสนลา
นะฮะกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฮะ
ใจดีเรานี้เราต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ
รู้สึกว่ามันมากฮะ
กัดฟันลืมเขาเลือดเอาตาไม่ได้นะคิดไปได้หน่อยเดียว ไม่ได้เกี่ยวหัวใจก็คนลางทุกคนคงที่ต้องกินแล้วว่าละนิ่งนะนะปากบาบาไปยังมอน้ำตาลมวยมาหมัดเจ็บแต่ข้ามประกันสองมือจะจ่อยคำละหน่อยเท่านี้คมมันตื่นบอกมาลืมบ่ได้ไม่เมายางอนบอนด้วยความเมตตาเธอจะรักมาที่จึงห่วง
ไหนครับ
ห่วง
เต้นหน่อยครับ
ทุกวันฉัน
เอาเขาแล้วฮะดูฮะ
ห่วงแต่
อะไร
ดี
นะฮะงานนี้นะฮะ
หน่อยนะ
กระจุยกระจายแน่ฮะ
หน่อยนะอย่ารีบไป อะไร
<laughs> ดูครับบรรยากาศยามเย็นฮะ
คือแก้วที่ปราบ
ไปติดตามดูตัวเองฮะในช่อง YouTube ก็แล้วกันนะฮะ
มันรักไม่มีชีวัน
โอ้ พ่อ อ่า อ่า ดูต้นโยกเลยฮะ
ขอตั้งใจไม่ปากโกน
หมดแล้วฮะพ่อเอ้ย
ไผ่
ดอกร่วงหมดแล้วฮะ
น้ำป่าหนละตะวันในเบ็ดขึ้นพอเท่งอกทุกงอกพี่เสีย
ไหนใครเอลดีฮะแม่ไม้มีตามนี้ไหมฮะ ยกมือขึ้นครับ
หัวใจ
แกล้งยกก็ไม่ได้นะ <laughs> ไหนแม่ไม้ แม่ไม้คนนู้นเหรอ อาสี่ลูก <laughs>
ตั้งใจแม่
เอาอีกหน่อยฮะเอาอีกหน่อยฮะเพื่อบรรยากาศเดี๋ยวให้รอเบียร์มาครับ
สองสองอีกปากตอนไหนคุณแม่
อ่าเก็บไปแล้วครับ เต็มที่
สวยกันแล้วกันนะครับแม่ลูกกับแม่นำกันนะครับนะ
อ่า อ๋อ
แต่งกับเขาเถิดน้อง่
นี ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ มีที่ไหนเหมือนนี่มั่งนะฮะ
คงไม่มันอยากให้
หมดเลยฮะ เหยียบกันให้กระจุยฮะ ปากกัดตีนทีบ
แก่ใจ ว่าพี่ใหม่ผู้ควรน้องนา ขอไปตามทางชีวิตบนข้างถนน สมกับแม่น้องนา
ยอดหักไม่ว่ากันขอให้ได้พริกอย่างเดียว
กับนี้ก็
ลุมตะลุมบอลนะฮะ
จนและต้อง
นี่ฮะในโครงการของอ่าน้าชัยนะมีอะไรแปลกๆมันๆอยู่เสมอนะฮะ ผสมกับสาระดีๆนะฮะในความรู้และสิ่งที่ดีๆนะฮะที่มาสร้างสรรค์ให้กับเกษตรกรมีรายได้ฮะ
มันไปลูกเอ้ยอย่าสนมันเล
มันไม่มันก็ดูฮะ พ่อแบบนี้รูดได้เลยฮะ เหลืองแดงส้มเม็ดขาวแก่ฮะเหลืองแดงส้มเม็ดขาวแก่ฮะ เม็ดอ่อนอย่าเอานะฮะ ไหนคนไหนคนไหนเต้นอยู่เมื่อกี้ คนนี้แหละรู้สึกว่าจะเล่นกันนะชัยด้วยแหละ เจ๊หันมาทางนี้หน่อยดิอ่ะถือกล้องหน่อย ถือกล้องหน่อย อ่าส่งไหมส่งไหมส่งไปทางนี้ เห็นไหม
เห็นยัง
อ่าเจ๊มานี่หน่อย
อ่ะเออ อิ๊ว
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยขามเสียกว่าท่านใด
มามาให้ได้เด็กตัวเตี้ยตัวตุ้นเหมือนกันด้วย
เออ
โอ้โคลูคือกันเนาะ
อ่ะ เอาเร็ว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 หนึ่งสอง
เอ้ามัน
อ้าว
สามเออ เออ อิ๊ว เออ
ต่างคนต่างบ้าฮะ
เออเออ
เอาละครับเป็นภาพสวยๆที่เราจะต้องจดจำไปจนนานแสนนานนะฮะ ใครเปิดดูว่าพ่อแม่พี่น้องของใครครับ
เออ เอาเอา คนถือกล้อง
ไหนทำท่าเด็ดพริกหน่อยฮะ เด็ดและเต้นด้วยฮะ อ่าเห็นไหมฮะดูฮะดูฮะ
เออ
เอาเขาแล้วฮะ หักเลยไหม
อุ้ย
อุ๊ย
นู่นลูกพี่
เอาโอเคครับขอบคุณครับเอาเดี๋ยวเก็บพริกต่อครับเดี๋ยวพริกไม่ได้ อ่าบรรยากาศฮะ ดูฮะ มันฮะมัน ดกก็ดกฮะ โอ้โหตรงนู้นดกมากฮะ เดี๋ยวตามไปดูฮะ นี่
เอาไม้มาล่องทีนี้
ดูฮะ
เสียง
อาเจ๊กรีดหน่อยเด้เจ๊กรีดหน่อย กรีดกรีด หู
อ๋อขอเสียงค่ะ
ขอเสียงหน่อย โอ้แน่นอนจริงๆเลยโอ้สุดยอดนะบ้านอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะตามมายันบ้านเลย โน่นนะคนโน้นนะถ้าใครอยากเอาไปลำวงนะสุดยอดมากนะเด่นดิ้นนะฮะในงานบวชน่าจะมันนะดูนี้ เอาแล้วฮะเริ่มหักสองสามกิ่งแล้วฮะ อ๋อกิ่งเก่ากิ่งเก่า โอ้โหดกมากเลย เนี่ยดูฮะดก โอ้โหตะลุมบอลตรงนี้ทีนะ อือหือ ดกมากฮะ ดูฮะ
กลับไปบ้านนี่ผัวจะได้นอนบ่นอนนี่เนาะ
อ่า
เอ้ยนอนไปมันสิลงผู้บาดนี่
ตามไปดูในยูทูบ ตามมาดูใน ยูทูบ มันแหละ
อืม
ดกมากฮะ มีคนแอบขยับกับเอวนะฮะ
หน้าเวทีเหนื่อยหรือยังครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับหลานสาวเจ้าภาพที่ใส่ขอมือหลานสาวเจ้าภาพด้วยครับ
อ่าเป็นเพลงแล้วเป็นเพลงแล้ว
หลานสาวเจ้าภาพเป็นนางสาวลาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำมาลีไอ้แสนดีใจถือดอกกุหลาบไม่ทราบเตรียมไว้ให้ใคร
เอาเอา
พวงมาลัยก็พอได้เก็บไว้
<laughs> โอ้ยมัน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 ฮะมันนะดูดูดู นะฮะเดี๋ยวคนนี้เบียร์สองขวดก็แล้วกัน
อายโสดสเปสวัสดี ขอเบอร์โทรหน่อย
เดี๋ยวขอภาพทางนู้นหน่อยไป
หอยยิ้มเจ้าให้ใจเหงาต้องแต่ต้องแต่งหอยยิ้มเจ้าให้ใจเหงาต้องแต่งต้องแต่งช่วยเลย ลานสาวจะว่าอาบสาบสาบที่นั่งหัวใจบางอยู่บ่น้องเอาคำสาวบ่มาก็ลำในงานก็ดีโตของพี่ศิลปินต่อยตำไปหาลำตะเบือนบ่เคยพอผู้งามเจ้าภาพจะดีแต่มีหลานสาวมากมายอย่าลืมปีหน้าป้าไม่จ้างผมมาลำในงานอีกนะสิบอกพี่นั้นคนสวยช่วยลดราคาปีนี้รับสองแสนห้าปีหน้าสิลดให้สองแสน
อย่าลืมนะฮะทักมาที่นะฮะเข้าร่วมนะฮะการปลูก กิจกรรมเข้าโครงการนะฮะ ทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์นะชัยนะฮะ
มาลำดี
พร้อมยินดีจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านครับวันนี้ถือว่าเป็นภาพที่ดีและที่สวย นะฮะอยากให้ทุกสัมมาชีพ ได้เห็นภาพนี้และก็ได้ในสิ่งที่ตรงนี้ไปตราบจนชั่วนานแสนนาน สอนลูกสอนหลานให้เราได้รู้จักคำว่าพริกเหลืองอินโดกับพริกหยกสยามต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ